สับปากหวานเจี๊ยบ
ทาดา ตอนนี้หวานอยู่ที่สนามบินดอนเมืองค่ะ วันนี้เราจะบินไป Korea 안녕하세요 นะคะ เป็นประเทศที่หวานชื่นชอบมาก เพราะว่าทำให้หวานสวยสดและงดงามทั้งหัวจรดเท้าเลย ซึ่งในเวลานี้คือเป็นเวลาเที่ยงคืนครึ่ง ซึ่งเราจะต้องไปเช็คอินและเครื่องออกตอนประมาณตีสองยี่สิบ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเช็คอินกันก่อนเนาะไปค่ะ เที่ยงคืนกว่าแล้วดูประชาชนที่มาเข้าคิวเพื่อจะบินไปต่างประเทศสิคะ so much in love มาก และคิดดูนะคะ นี่คือการเดินทางครั้งแรกที่ไปเกาหลีคนเดียว น่ากลัวแค่ไหนล่ะ ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างเลย เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ พี่จ๋าแล้วเที่ยวบินเที่ยวนี้เต็มไหมคะ
ค่ะ
โอ้ตายแล้ว แล้วลำนี้มีทั้งหมดกี่คนเนี่ยพี่
วันนี้สามเจ็ดสองค่ะ
สามร้อยเจ็ดสิบสองคน
ใช่ค่ะ
โอ้ my god ไปเกาหลีทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห พี่จ๋าแล้วอาหารบนเครื่องเนี่ยเรามีอะไรบ้างอะคะพี่จ๋า
อาหารบนเครื่องมีเยอะเลยค่ะพี่ ถ้าให้แจกแจงเป็นรายละเอียดไม่หมดนะคะ เยอะ
โอ้หรอมีเยอะเลยใช่ไหมคะ คือรสรสเลยใช่ไหมคะรสรสแบบกินแล้วอิ่ม happy เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
full course เต็มเหนียว โอเค เดี๋ยวจะรอกินบนเครื่องนะจ๊ะพี่จ๋า โอ้ยเกิดเรื่องน่าเศร้ามากเลยค่ะ ไม่ได้โหลดกระเป๋า เพราะว่าของมันไม่ได้เยอะมากอะเพราะเราไปกันแค่แบบ สองสาม วันถูกไหมคะ พอเสร็จปุ๊บพอไม่ได้โหลดปั๊บพอตรวจเอ็กซเรย์กระเป๋า เจอเรียกก็ก็ไปเปิดดู เอาสรุปแล้วว่ามันมีไดแชมพูที่ยี่ห้อที่หวานชื่นชอบมากแล้วแบบหาซื้อยากมาก แล้วแบบเขาก็ไม่เอาเขาก็ให้ทิ้งเลยทันทีอะแต่ก็เข้าใจเจ้าหน้าที่นะคะ เขาก็พูดดีมากว่าแบบเออมันเกินจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเสียใจมากเลยอะ แต่ในสนามบินดอนเมืองก็ยังมีดิวตี้ฟรีเพื่อให้เราได้แบบบันเทิงเจริญใจกันบ้างนะคะกรุบกริบในที่สุดนะคะ เราก็ได้ขึ้นเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บนเครื่องของ แอร์เอเชียก็โอเคนะ แบบเบาะนุ่มอยู่นี่นะปั๊วปั๊วปั๊วนุ่มเลยเห็นไหมฮะหัวไม่แตกด้วยหมอนนุ่มที่นอนก็นุ่ม เดี๋ยวเราตื่นมาปุ๊บพอลงเครื่องปุ๊บแล้วก็เกาหลีแหละ หลังจากนั้นเราก็ไปหาของกินตามที่ต่างๆกันเนาะ เย้ ในที่สุดหวานก็มาถึงแล้ว ประเทศเกาหลีเดินทางคนเดียวก็เปรี้ยวได้นะจ๊ะโอ้ยลุ้นมากคือเมื่อกี้นะคะตอนที่เครื่องลงปุ๊บหวานด้วยความที่ก็เพิ่งตื่นเนาะแล้วก็เหมือนว่าลืมไปว่าตัวเองไม่ได้โหลดกระเป๋า ก็เลยเครื่องจอดปุ๊บก็เลยเดินออกมาเลย ดีนะ ไปไม่ไกลนึกขึ้นได้เอ้าชิบหายแล้วลืมกระเป๋าตายต้องวิ่งกลับไปเอาดีนะแบบไม่มานึกขึ้นได้ตอนที่แบบออกมาจากตมแล้วไม่งั้นคงแย่แน่นอนเลยอะตอนนี้ก็อากาศก็กำลังดีๆเลยนะคะให้มีความรู้สึกแบบหนาวระลิกระลิกนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้หนาวอะไรมากมาย ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะขึ้นรถแล้วก็จะไปที่โรงแรมอาจจะนั้นก็อาจจะมีการนอนพักผ่อนกรุบๆอุ้ยมีลมหนาวมาตายแล้วดีใจจังเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนช่วงบ่ายๆว่าเราจะไปทำอะไรกิจกรรมอะไรยังไงนะคะที่ประเทศ Korea สรุปนะคะ ก็ถึงโรงแรมแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วนี่ค่ะ นี่โอ้แต่ว่าสรุปแล้วก็คือไม่ต้องนอนละเพราะเสียเวลามากก็เลยจะไปกินข้าวแล้วแล้วตอนนี้เราก็อยู่กับเอิบน้องอีกคนหนึ่งนะคะน้องก๊อฟค่ะ ก๊อฟถือกระเป๋า Dior นะน้องก๊อฟเป็นผู้ชายน้องก๊อฟเป็นผู้ชาย
ใช่ค่ะ ใช่เราแต่งตัวได้ทุกแบบไง
น้องก๊อฟเป็นผู้ชายก๊อฟอ่ะว่ามาสิว่าหล่อนจะพาฉันไปกินอะไร
จ้ะ ว่า พี่หวานบอกอยากกินอะไรมาม่าต้มๆแบบให้สดชื่นใจอย่างนี้ก็เลยเดี๋ยวเราจะข้ามไป
ใช่
คาราซูกิว
นี่เห็นไหม
อ่ะแล้วเราก็
เราอยู่เราอยู่กันจนเราเก่งกล้ากันแล้วใช่ไหมก๊อฟแล้วเราจะไปไหนอ่ะก็อยู่ฝั่งนี้
อ่ะ แล้ว แล้วเราก็ไปเดินข้ามไปแล้วก็ไปหาร้านมาม่าที่เราชื่นชอบกันมีอยู่ร้านหนึ่งที่เราเคยไปกินเมื่อคราวที่แล้วแต่แค่ว่า
เออ ข่าวมากินว่าจะทำศัลยกรรมต่างๆ
ใช่ซึ่งมันอร่อยแล้วก็เขาเรียกว่าบรรยากาศบ้านๆเนาะแต่แบบว่าอร่อย
เออก็โอเคเลิศมากหวังว่าคงไม่มีใครรู้ว่ามันจะมีร้านนี้อยู่ในคาโรสกิลอันนึงสุดหรูหรอก
เออ ใช่ เราก็เลยว่าอ่ะจะไปกันนิดนึง
งั้นเราก็ไปเดวที่นั่นในมือแรกแล้วเดี๋ยวเราก็ไปคุยกันต่อที่ร้านเนาะว่าจะมีอะไรบ้างโอเคค่ะในคาราซูกิวอะค่ะก็จะมีแบรนด์ต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะอันนี้จะเป็นร้านกาแฟเก๋ๆที่คนเขาก็จะมานั่งกินกันใช่ไหมคะแบบชิคๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีแบบเป็นพวกแบบร้านเครื่องสำอางร้านขายเสื้อผ้าถ้าเปรียบเสมือนก็คงเป็นเหมือนทองหล่อใช่ไหมก๊อฟ
ใช่ค่ะ ใช่ ประมาณนั้นก็ได้นะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็คือมีแบรนด์เสื้อผ้าแบบไม่ใช่แบรนด์ดังคือเป็นแบรนด์ของคนเกาหลีทำเอง
อ๋อเออเออเออเข้าใจ
ต้องไปเลือกหาดีๆ คือตามตรอกซอกซอยอ่ะมันก็จะมีร้านแบบอาหารอร่อยเยอะมากต้องมาเดินหาเอาเองในแบบว่าเพราะซอยมันแบบแตกกระจายเป็นแบบว่าเหมือนเขาเรียกว่าอะไรรังหนูเหรอแตกแตกแตกออกไปหมด
ใช่ รังหนูแตกกระจายเหรอคะก๊อฟ
ไม่รู้เหมือนกันหนูไม่ได้ภาษาเรียกว่าอะไร
เป็นแบบแตกแบบ spider เป็นใยแมงมุ่ม
อ๋อโอเคอะอย่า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 
ใช่ต้องเป็นแบบแบบ
อุ้ยเธอคนนี้ดีจังเลยเธอ
ฮัลโหลก๊อฟชื่นชอบอีกแล้วก๊อฟมีผัวแล้วนะได้ข่าว
พี่อ่ะพี่อ่ะพี่อ่ะถ้าอยู่เกาหลีเราก็ถือว่าเราโสด
โสดอ๋อโอเคค่ะในที่สุดนะคะเราก็เจอแล้วมันจะเป็นเหมือนแบบซุปกิมจิแล้วก็ใส่มาม่าใช่ไหมคะคุณก๊อฟ
ใช่ค่ะก็ทำง่ายๆจริงๆทำได้นะซื้อกิมจิไปแล้วก็ใส่น้ำใส่
แต่อันนี้อร่อยจริงๆแต่อันเนี้ยสเต็กหมูเขาอร่อยมาก
ใช่แต่ว่า ใช่สุดๆอันนี้คือ number one
กับอันเนี้ยแป้งอะไรก็ไม่รู้อร่อยดีมากเลยเนี่ยทุกอย่าง happy ไปหมดเลยอันนี้คืออยากอยากกินมากจริงๆก่อนกลับต้องได้กินนะคะอันนี้ก๊อฟคะสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคะเล่าสิ
บ้าน ก็สองคนก็หมดหม้อเลยครับ
ไม่หมดก๊อฟเรากินกัน soft มากดูสิ
พี่แต่ในเนี้ยมาม่าสองก้อน
สองห่อนี่ก็เหลือห่อหนึ่งเราสองคนกินห่อหนึ่งคือน่ารักแต่หมูเนี่ยสองจาน
สองสอง
แล้วเดี๋ยวเราไปกินขนมหวานที่ไหนกันดีอ่ะ
หรือว่าแถวนี้น่าจะมีร้านอะไรดีๆเดี๋ยวเราไปดู
อ่ะเดี๋ยวไปตามไปดูกันค่ะไปก๊อฟทั้งหมดเท่าไหร่
สามหมื่นสี่
สามหมื่นสี่พันวอน
วอนจ้ะ
<laughs> ตกแล้วก็คือประมาณไม่เออประมาณพันหนึ่งอ่ะแต่กินได้
พันหนึ่งอะพันหนึ่งไม่ถึงพัน มันก็โอเคกินสองคนกินอะไรมาก
หม้อหม้อใหญ่ขนาดนั้นด้วยกอฟ
จริงๆค่ะ
ใช่ปะล่ะอ่ะเราไปดูต่อหลังจากที่ตัดสินใจกันไม่ได้สักทีว่าจะแด้วอะไรกัน
ต้องเพราะว่าเราได้เดินหาทั่วคาราสุกิแล้ว
คาโรสุกิวแล้วซึ่งอันหนึ่งก๊อฟชอบอันหนึ่งหวานไม่ชอบอันหนึ่งหวานชอบก๊อฟไม่ชอบก็ตัดสินใจว่าแม่งไม่ต้องกินแล้ว
ต้องเราก็เลยนั่งแท็กซี่ไปเมียงดงเลยค่ะ
ใช่ไปร้านที่เราสองคนเห็นพ้องต้องกันว่ามันต้องอร่อยแน่ๆ
ถูกต้องแต่
เพราะเรามาทุกครั้งก็กินทุกครั้ง
จริงๆค่ะแล้วก็เป็นอาหารสำหรับคนแบบไม่ชอบอ้วน
แต่ จะพอจะพูดว่า diet ไม่ได้นะก๊อฟ เพราะสิ่งที่เราจะกินคือมันไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ได้
อ่ะเหรอ
diet เลย
อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นอะไรซึ่ง
ใช่
เราว่ามันอร่อย
และเดี๋ยวเราก็จะนัดเจอน้องอีกคนหนึ่งที่นั่นด้วย
เป็นสาวเผ็ดร้อน
ใช่ค่ะ จะทำให้เกาหลีแบบเผ็ดร้อนขึ้นมาในชั่วข้ามคืน
นะคะ ก็คือเมียงดงต้องสั่นสะเทือนบอกเลย
โอเค see ya ฮัลโหลน้องแพง
พี่แพง
ฮัลโหลสับปากหวานเจี๊ยบค่ะ
ทักทายผู้ชมหน่อยเร็วเอาค้าง
การสั่งงานนะคะคุณผู้ชมกับน้องแจ็คกี้เพราะกอฟเนี่ยเป็นผู้จัดการของน้องแจ็คกี้ด้วย
เอาต้น
แล้วก็เป็นผู้จัดการของพี่แพงด้วย
เออ
ตอนนี้วันนี้กำลังจะไปงานเปิดตัวของพี่เคนหนังเรื่อง
นี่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  แล้วสรุปชุดใส่ได้ใช่ปะ
นรกหกเมตร
ดันนมดีๆ
<laughs> นี่ออกรายการสับปากหวานเจี๊ยบอยู่นะคะ
ปากหวานเชียบ
ดีมากค่ะลูกสาว ในที่สุดนะคะเราก็มาถึงแล้วคาเฟ่เดอปารีสมันเป็นร้านขนมที่แบบ
อ๋อ
ชิคๆที่เกาหลีต้องมา
แต่มันอร่อยนะเราบอกเลย
จริงอร่อยมากจริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูรูปนะว่าเป็นยังไง นี่ดูสิคะมะม่วงน่ากินไหมล่ะให้ดูมะม่วงนะคะ ไม่ได้ให้ดูคนข้างหลังเนี่ยตอนเนี้ยระหว่างเนี่ยเราก็แบบรอน้องอีกคนหนึ่งซึ่งไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่ มาแล้ว ตายแล้วลูกสาว
ไม่เอากระเป๋านี้
โอ้
คือหมุนกลางร้านเลยนะคะ
ลูก ลูกสาวไปไหนมาวันนี้ลูกสาว
ไม่แคร์ชาวบ้าน
คุณแม่มาถึงแต่เช้าทำไมลูกสาวไปไหนมาคะวัน
ไม่น่า
อ๋อหนูก็ต้องแต่งตัวมาหาคุณแม่
นี้
อ๋อ
สิ
อีกอฟก็เลยขโมยกระเป๋าลูกมาถือแล้ววันเนี้ย
วันนี้ทั้งวันใช้ของนาง แล้วถ้าแบบว่าตอนเดินไปที่ไปกินข้าวแล้วก็คนมองทางฮาราจูกุก็แบบเฮ้ยมองอะไรก็กระเป๋าก็แมนนะเว้ยก็เลยก็งงอ่ะ
นี่คือกระเป๋าแมนใช่ป่ะ
แมนนะ
โอ้โหชวนลูกสาวตะลุยเมียงดงกูต้องยอม
ค่ะ
เออ แรดมาก นี่ค่ะ
โอเค
ดูสิคะน่ากินม
มันดีนะเห็นปะ
โหโคตรน่ากินเลยอ่ะ
าก อยู่ตรงเมียงดงนะ ตรงซอยอะไรแล้วไม่รู้เนาะ
แถวแถวช็อปบอยอ่ะ
เอออยู่แถวช็อปบอยใช
แม่เอาจริงนะเอาจริงนะห้ามนับแคลอรี่เด็ดขาด
่ ก็เดี๋ยวเรากินตรงนี้เสร็จเดี๋ยวเราก็เดินเล่นกันไงลูก
ได้ค่ะคุณแม่
แต่อากาศเย็นมากนะลูก เดี๋ยวลูกต้องยืมเสื้อแจ็คเก็ตพี่ก๊อฟใส่นะ ลูกจะมาเดินโป๊อย่างงี้กลางเมียงดงไม่ได้นะ แม่ไม่ไหว
เอาจริงนะถ้าเดินลงไปชุดเนี้ยถามหน่อยไม่มีใครมองบ้าง
<laughs> เออ งั้นเดี๋ยวอย่างงี้ดีกว่า เดี๋ยวมี mission ให้อีกวางเดินก่อน
เดี๋ยวเราจะมีแบบทดสอบกัน
เออเออให้อีกวางเดินดู
แล้วดูซิว่าจะมีผู้ชายเกาหลีมองไหม
ใช่แล้วจะดูว่าผู้ชายเกาหลีจะมองหล่อนไหม
คนเกาหลีไม่มีใครแต่งตัวโป๊ไง
แล้วเดี๋ยวมึงต้องแต่งตัวโป๊
อันนี้ปกติ
โป๊เหรอ
เออ
ที่นี่ไม่มีคำว่าโป๊ไปมีคำว่าโป๊ดี
เออ
ไม่โป๊นี่คือ basic
อ่าโอเคเดี๋ยวกินขนมกันแล้วเดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งกัน
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกวางเราเรามาทานขนมนะคะไม่ได้มาถ่ายแบบคืออะไรคะ
แม่ไม่เห็นใจเหรอว่าหนูหนาวเนี่ย
ได้
เอาเริ่มเร็วๆอ่ะอีกก๊อฟช่วยน้องถือ
เดี๋ยวอ่ะเราเริ่ม mission แล้วก่อน
อะ
อ่ะเดินตรงไปค่ะ
ยังไงยังไง
โอ้โหนี่มองเหลียวหลังเลยค่ะ โอ้ผู้ชายแจกโบชัวเต็มที่โอ้
อ่าอีฟ พี่ทำเดี๋ยว
popular มาก
อ่ะอ่ะอ่ะใส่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 
อ่ะพอแล้ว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 เดี๋ยวพอละแกล้งลูกพอสังเขป
ใส่
เมื่อกี้คือเดินแบบมีความมั่นหน้ามาก
ใช่ เหมือนแบบเดินอยู่ในถ้ำทางอากาศ กวางลิซ่า ดูแบรนด์นี้สิคะน่ารักมากเลย cute สุดๆไปเลยอ่ะ ตัวนี้ดีมากนะคะ แบบทำให้หน้าดูเงา แล้วนี่ก็คือ Water Drop ที่โด่งดัง แล้วก็มีรูปน้องปิโกะด้วย น่ารักจำได้ว่าเอสโปเนี้ยค่ะ เป็นแบรนด์แรก ๆ เลยเวลาที่มาเกาหลีอ่ะจะต้องเลือกซื้อ เพราะว่าเป็นแบรนด์ที่แบบของดีจริง ๆ แล้วก็แบบสีสวยอะค่ะ เนี่ยดูปัดแก้มสิ ปัดแก้มคือสวยมาก คือแบบมีอยู่ช่วงนึงออกมาคือโซเอาตลอดเวลาเลยค่ะ ซื้อไม่ได้ หาซื้อทั่ว Seoul เลยก็ไม่ได้เลยอะค่ะสนใจคุณแม่บ้าง แชทโทรศัพท์กับหนุ่มๆตลอดเลยนะ
อัพรูปค่ะ
อ๋อเหนื่อยนะ
กดไลค์ด้วยนะคะ
เหนื่อยหรือยังคะ เดินกันวันนี้
ยังไม่เหนื่อยค่ะ สนุกค่ะหลันลาดี
ภารกิจสำคัญของกวางอีกหนึ่งอย่างในค่ำคืนนี้คืออะไรคะพูด ดูสิคะ <laughs> ร่างกายหวานที่อดอดกันมา พังทลายหมดเลย
ไม่ได้พี่หวานเพราะร้านนี้มันมีความสำคัญมากต่อพี่หวานเพราะฉะนั้นพี่หวานต้องไป
โอเคค่ะ ในเมื่อกวางพูดอย่างนี้แล้วพี่ก็จะไม่หยุดพี่ก็จะกินกินกิน
อ่าในที่สุดเราก็มาถึงแล้วนะจ๊ะร้านปิ้งย่างของเราใช่ไหม
ใช่ค่ะร้านนี้ค่ะชื่อร้านอะไรก็ไม่รู้แต่เราอ่านออกแค่เปิด ยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ
ถูกต้อง
ซึ่งมันไม่รู้ว่ามันจะเป็นยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือเปล่าด้วย
ใช่ร้านนี้อร่อยมาก
มาดึกเราเราเคยมาดึกมันก็เปิดนะเอาจริงๆ
ก็คือมามากี่โมงก็เปิด
จริง
แล้วร้านนี้เด็ดยังไงคะน้องกวาง
โอ้โหเนื้อค่ะ
เป็นร้านร้านที่ เอ่อเนื้อดีหมูดีทุกอย่างดีแล้วก็เซเลบดารา
ใช่ค่ะหลายคนเรียก
ใช่แน่นมากเพราะร้านนี้เป็นร้านที่ลีมินโฮก็มาปิดกล้อง เลี้ยงฉลองปิดกล้องเรื่อง Legend of the Blue Sea ด้วย
นี่คือเป็นเหตุผลที่พี่หวานพามา
ใช่
ต้องมา ต้องมาเลยค่ะมา
นี่ค่ะดูสิคะมีใครมาบ้าง
อ่ะดูเซเลบมากมายกอล์ฟไหนคือมินนะ
มองไม่เห็นเหมือนกันค่ะบอกเลยแต่คนนี้ดีเนี่ยคนนี้ดี ดี
อ๋อ
ตอนนี้ไม่รู้ว่าอันไหนคือรีเวนโฮแต่รู้ว่าตอนนี้มีหวานเจี๊ยบค่ะ
อ่ะแล้วตอนนี้ก็หิวมากด้วย เราต้องไปสับปากในเรื่องของการกินแล้วอุ้ยเลิศมากเลย อ่ะ ดูสิคะคุณผู้ชม ร้านเขาน่าเอ็นดูมาก ได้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 ร้านเขาน่ารักมาก ตอนนั้นที่เปิด เปิด เอ้ยเลี้ยงปิดกล้องเขาก็ไปกินกันข้างในนู้นนะคะ แต่ตอนนี้เราก็กินอยู่ริมถนนเลย
เขาจะมี private zone ด้วย
private zone ซึ่งทำไมเราไม่ได้ private zone นะคะก๊อฟ
ซึ่ง private เนี่ยก็คือแบบจึ๊กจึ๊กจึ๊ก
อ๋อ <laughs> อีดอก
เอาเหรอไม่ใช่เหรอ
อีเลวอ่ะเดี๋ยวเรามากินกันเลยเนาะ มีทั้งหมูมีทั้งเนื้อ หวานกินหมูก๊อฟกิน
หมู
กวางกิน
กวางกินเนื้อ อาค่ะ วันนี้ก็ได้กินทุกอย่างที่เราต้องการแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แน่นมากค่ะ ถึงขั้นกับว่าต้องเดินกลับโรงแรมค่ะ ไม่งั้นจะไขมันพอกตับ
ใช่ ใช่ วันนี้ก็เป็นวันที่ยาวนานมาก ตั้งแต่เช้า แล้วก็นู่นก็นี่ แล้วก็มาเจอกวางเดินเมียงดงคารูสกิล
ใช
เมื่อกี้ปิ้งย่างก็คือครบแล้ว
่
โอเคงั้นวันนี้กู๊ดไนท์ก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
ลาก่อนค่ะ โอ้โหร่าเริงเกินมาก
สับปากหวานเจี๊ยบ